ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องเศษส่วนกันนะคะ มาดูในข้อแรกเลยละกัน ข้อแรกบอกว่าเลขจำนวนใดมีค่ามากที่สุดทีนี้2ส่วน3อย่างเงี้ยมันเป็นเศษส่วน3ส่วน4 4ส่วน5อย่างเงี้ยเรายังมองไม่ออก เพราะฉะนั้นให้เราทำการหารกันเลยก็คือ2ตั้งเนี่ยหารด้วย3หารไม่ได้ใส่จุดเติม0 3อะไรได้20 3อะไรได้20ก็ประมาณ3เท่าไหร่คะ3 7ได้ไหม7 3 21ก็เกินอีกก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ก็ต้องประมาณ3 6 3 6 18ใช่ไหมคะ3 6 18เหลือ2ก็ตัวนี้ก็ประมาณ 0.6 คราวนี้เราก็มาดูตัวนี้บ้าง3ตั้งหาร4หารไม่ได้ใส่จุดเติม0 4อะไรได้30ก็4 4 7 28 4 8 32เพราะนั้นประมาณ4 7 28เหลือ2อันนี้ก็ประมาณ 0.7 ใช่ไหมคะ4ตั้งหาร5หารไม่ได้ใส่จุดเติม0 5อะไรได้40 5 8 5 8 40ใช่ไหม ก็ ลบกันเพราะฉะนั้นอันนี้ 0.8 เพราะฉะนั้น จำนวนที่มีค่ามากที่สุดก็คือ 0.8 ใช่ไหมเพราะอันนี้คือ 0.6 อันนี้ 0.7 เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือข้อคอควาย ถ้าเป็นเศษส่วนแบบนี้สามารถหารกันได้เลยนะคะ ดูข้อต่อมา ถ้าเป็นแบบนี้การหารเศษส่วนคือ1ส่วน2หาร1ส่วน6แบบนี้ง่ายๆเลยวิธีการนะ เอา1ส่วน2ตั้ง หารด้วย1ส่วน6คราวนี้วิธีการหารเนี่ยเราจะเปลี่ยนจากหารให้เป็นคูณ พอเปลี่ยนจากหารเป็นคูณปุ๊บเราก็ตีลังกาเลยกับเศษเป็นส่วนคือตัวหารเนี่ยนะแต่ตัวตั้งเนี่ยเหมือนเดิม1ส่วน2คูณ ตีลังกาเลย6ส่วน1ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็จับคูณกันได้เลย ก็เป็น6คูณ1เป็น6 2คูณ1เป็น2เพราะฉะนั้นก็ตัดได้2 3เพราะฉะนั้นก็3ส่วน1หรือ3นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ3เพราะฉะนั้นให้จำเลยถ้าการหารเศษส่วนเมื่อไหร่นะ ให้เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนแค่นั้นเองนะกลับเศษเป็นส่วนต้องกลับเศษส่วนของตัวหลังนะตัวหน้าไม่ต้องกลับ ดูข้อต่อมาถามว่า ข้อใดเป็นจริงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูก่อนว่า5ส่วน6เนี่ยมากกว่า3ส่วน4จริงไหม7ส่วน20มากกว่าตัวนี้จริงไหมอันนี้เท่ากันจริงหรือเปล่าเพราะนั้นเราก็ต้องทำทีละตัวการทำทีละตัวก็เหมือนเดิม5หาร6อันนี้หารเรียบร้อยแล้วนะคะลองไปคิดดูนะคะเพื่อความรวดเร็วอันนี้5หาร6เนี่ยจะได้ประมาณ 0.8 ส่วน3หาร4เนี่ยจะได้ประมาณ 0.7 ตัวนี้จริงหรือเปล่า 0.8 มากกว่า 0.7 โอ้เหมือนจะจริงนะแต่เราลองดูตัวอื่น7หารด้วย20ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 9 หารด้วย 25 เนี่ยจะอยู่ประมาณ 0.3 จริงๆแล้วถ้าจะให้ถูกต้องเนี่ยต้องมีค่าเท่ากันแต่นี้มากกว่าไม่ใช่ อันนี้หารกันตัวนี้จะได้ 0.3 ส่วนตัวนี้ก็ประมาณ 0.4 จริงๆ 0.3 เนี่ยต้องบอกว่ามีค่าน้อยกว่านะถึงจะถูกต้อง ส่วนตัวนี้ก็ หารกันออกมาประมาณ 0.8 ตัวนี้ก็ประมาณ 0.7 เพราะฉะนั้น 0.8 ต้องบอกว่ามีค่ามากกว่า เพราะฉะนั้นพวกนี้ไม่ถูกเลย เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้อกอไก่นะ ตั้งหารเหมือนเดิมค่ะ ลองตั้งหารดูนะอย่างตั้งให้ดูสักตัวหนึ่งอย่างเช่น 7 ตั้งหารด้วย 20 อย่างเงี้ย หารไม่ได้ใส่จุดเติม 0 20 อะไรได้ 70 20 1 20 22 40 23 60 24 80 เกินก็ต้องเป็น 23 เนี่ย 60 ใช่ไหมคะ ลบกันเหลือ 10 แบบเนี้ยก็ประมาณ 0.3 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อกอไก่นะคะ คราวนี้เราดูข้อที่ 4 บ้าง ถ้าเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าอย่างเงี้ยเรียกว่าจำนวนคะ เราทำจำนวนคะให้เป็นเศษเกินก่อน วิธีการทำทำยังไงคะ วิธีการทำก็ไม่ยากก็คือจับ2เนี่ย คูณตัวนี้แล้วก็บวกตัวบน เพราะนั้น2คูณ4 4คูณ2ก็กลายเป็น8 8บวก1ก็กลายเป็น9เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น9ส่วน2เราทำก่อนนะทำทีละตัวตัวนี้ก่อน4คูณ1เป็น4แล้ว4บวกอีก3ก็เป็น7นั้นอันนี้ก็เป็น7ส่วน4นะคะ ต่อมา ทำตัวนี้4คูณ1เป็น4บวก1เป็น5เพราะนั้นตัวนี้ก็คือ5ส่วน4อันนี้วิธีการทำเราก็จะต้อง จับ2ตัวนี้คูณกันก่อนเราก็ มาคิดที่ตัวนี้ก่อนนะคะ มาที่ตรงนี้ก็เป็น2ส่วน5เนี่ยคูณกับ5ส่วน4ตัดกันได้เลยเพราะนั้นก็เหลือ2ส่วน4ก็2 1 2 2 2 4เพราะนั้นตัวนี้ก็ได้1ส่วน2เพราะฉะนั้น เฉพาะในตัวเนี้ยเราได้ออกมาแล้วก็คือ1ส่วน2คราวนี้1ส่วน2มาบวกกับตัวนี้บ้างก็คือตัวนี้นั่นเองเราก็มาตั้งใหม่7ส่วน4บวก1ส่วน2เพราะนั้นก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันตัวนี้ก็ต้องคูณ2นี่ก็คูณ2ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็น7ส่วน4เนี่ยบวกกับ2ส่วน4ใช่ไหมเพราะนั้นก็ จะได้7บวก2ส่วนด้วย4ก็เป็น9ส่วน4เพราะนั้นเราได้9ส่วน4ปุ๊บ ก็มาจัดการกับตัวนี้9ส่วน2เพราะนั้นก็เอา9ส่วน2เนี่ยตั้ง แล้วก็หารด้วย9ส่วน4วิธีการหารบอกแล้วถ้าเป็นการหารเศษส่วนให้ทำยังไงคะจับ หารเป็นคูณจับเศษเป็นส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนก็เป็น9ส่วน2ตัวเดิมแล้วก็เปลี่ยนเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วน4ส่วน9ก็ตัดกันได้ตัวนี้ก็กลายเป็น4ส่วน2เพราะนั้นก็ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็2 1 2 2 2 4เอาไม้2เข้ามาตัดก็กลายเป็น2เพราะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะได้ ข้ององู ก็คือตอบ2นั่นเองนะคะก็คือทำทีละตัวถ้าเจอแบบนี้เหมือนจะเยอะแต่ไม่เยอะให้ทำจำนวนคะให้เป็นเศษเกินแล้วก็จับบวกลบคูณหารกันธรรมดานะคะ ข้อต่อไปข้อที่5ข้อที่5ถามว่าข้อใดมีค่าเป็น1โอ้โหแน่นอนใช่ไหมอย่างเช่น2หาร2ก็มีค่าเป็น1 5หาร5ก็เป็น1ใช่ไหมนั่นตัวที่เหมือนกันสินี่ตัวนี้ ก็ตอบได้เลยข้อขอไข่มีค่าเป็น1แน่นอน ข้อต่อไปข้อที่6นะคะ ข้อที่6ถามว่าถ้าปัจจุบันนายเอกเนี่ยมีอายุ y ปีโดยมีอายุ3เท่าของนางสาวเอมจงหาว่าอีกกี่ปีข้างหน้านายเอกจะมีอายุเป็น2เท่าของนางสาวเอม ดูเหมือนจะยาวเนาะแต่จริงๆไม่ยากนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองมา หาข้อนี้เลยละกันอ่ะเริ่มแรกเราก็ต้องมาจัดการแบบนี้ก่อนก็คือปัจจุบันเนี่ยนายเอกก็เราก็เขียนก่อนปัจจุบัน เนี่ยนายเอก เนี่ย มีอายุ y ปีใช่ไหมนายเอกนะปัจจุบันนะมีอายุ y ปี ใช่ป่ะเนี่ยนายเอกมีอายุ y ปี โดยมีอายุเนี่ยเป็น3เท่า ของนางสาว เอมใช่ไหมคะเนี่ย3เท่าของนางสาวเอม ชนี้ ปัจจุบันนี้มีอายุเป็น3เท่าของนางสาวเอมอ่ะเราก็ดูต่อเลยนะคะ ดังนั้นปัจจุบันนางสาวเอมจะมีอายุเท่าไหร่ ดังนั้นเอมจะ มีอายุเท่าไหร่ เอกมีอายุ3เท่าของนางสาวเอมเพราะฉะนั้น เอกมีอายุ y ปีใช่ไหมเอมเนี่ย โดยที่เอกมีอายุ3เท่าของนางสาวเอมเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนอายุของนางสาวเอมก็คือ y ส่วน3ปีนั่นเองใช่ไหม เราได้แบบนี้ปุ๊บแล้วเขาบอกว่าเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อเวลา ผ่านไป เราเวลาผ่านไปเท่าไหร่ไม่รู้เรากำหนดให้เป็นตัวแปร x เป็น y เป็น z ก็ได้ นายเอกจะมีอายุเป็น2เท่า ของนางสาวเอมใช่ไหม เมื่อเวลาผ่านไปเพราะว่าโจทย์บอกว่าเมื่อเวลาผ่านไปอีกกี่ปีนายเอกจึงจะเป็น2เท่าอายุเป็น2เท่าเพราะนั้นเราก็กำหนดอีกผ่านไปกี่ปีไม่รู้ว่ากำหนดเป็นตัวแปร x ไว้หรือเป็น y ก็ได้ เราก็จะบอกว่า x ปีเนี่ยนะ นายเอกจะมีอายุ นายเอกจะมีอายุ2เท่า ของนางสาวเอม เสร็จแล้วก็ จะได้แบบนี้เราก็จะเขียนสมการว่าปัจจุบันนายเอกเนี่ยนะมีอายุ y ปี เมื่อเวลาผ่านไป x ปีผ่านไปก็ต้องบวกด้วยเนาะ ก็จะ มีอายุเป็น2เท่าของนางสาวเอมนางสาวเอมก็คือ y ส่วน3แต่คราวนี้เมื่อนายเอกเวลาผ่านไปนางสาวเอมก็ต้องเวลาผ่านไปด้วยเพราะว่าเวลามาต้องผ่านไปทั้งสองคนไม่ใช่นายเอกผ่านไป5ปีนางสาวเอมก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ใช่เวลาผ่านไปก็คือต้องผ่านทั้งสองคนเราก็จะได้สมการในรูปแบบนี้ก็คือ y บวก x เท่ากับ 2y ส่วน3บวก x นะคะพอได้รูปแบบนี้ก็วิธีการก็ง่ายๆเลยแก้สมการได้ง่ายเลยก็คือ ฝั่งนี้ก็เป็น y บวก x ฝั่งนี้ก็คูณเข้ามาเลยคูณ2เข้ามา ก็จะกลายเป็น 2y ส่วน3บวกด้วย 2x ใช่ไหม พอได้อย่างนี้ปุ๊บพยายามรวมตัวแปร รวมตัวแปรทำยังไง x เนี่ยอยู่ฝั่งนี้เป็นบวกย้ายมาฝั่งนี้ก็กลายเป็นลบฝั่งนี้ก็จะเหลือ y ตัวเดียวฝั่งนี้ก็จะเป็น 2y ส่วน3บวกด้วย 2x บวก x ก็ต้องกลายเป็นลบ x ใช่ไหมคะ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ จัดการ รวม เริ่ม เดี๋ยวเราเริ่มคิดนะคะพอเราได้ที่ตัวนี้ปุ๊บเราก็ทำไงเลยฝั่งนี้ก็เป็น y เท่ากับ 2y ส่วน3อันนี้มันก็เหมือนมีข้างหน้าเนี่ยเป็น1ใช่ไหมคะเหมือนข้างหน้าเป็น1เพราะฉะนั้นบวก2ลบ1มันก็เหลือ บวก x พอเหลือบวก x ปุ๊บเราทำยังไงเราก็ย้ายสมการตัวนี้เนี่ยมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งข้างหน้ามันเป็นบวกใช่ไหมดูมันทั้งก้อนเพราะนั้นก็ย้ายมาฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นลบ 2y ส่วน3เท่ากับ x ใช่ไหมเสร็จแล้วทำยังไงการที่จะบวกลบคูณหารเศษส่วนเราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันเพราะฉะนั้น y ตัวนี้ต้องทำให้มันเป็นส่วน3ไม่ได้ก็เอา จริงๆมันก็คือเหมือนมีส่วน 1 ก็เอา 3 เข้ามาคูณนั่นเอง ก็จะกลายเป็น 3y ส่วน 3 คูณบนแล้วก็คูณล่างด้วยใช่ไหมก็ต้องคูณเนี่ยคูณ 3 3 เข้ามาคูณใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น 2y ส่วน 3 เท่ากับ x เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็น 3y ลบ 2y ส่วนด้วย 3 เท่ากับ x เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เหลือ 1y ส่วน 3 เท่ากับ x เพราะฉะนั้น x เมื่อเวลาผ่านไป x ปีก็คือเมื่อเวลาผ่านไป y ส่วน 3 นั่นเองเห็นไหม ก็จะตอบได้ว่าอีก y ส่วน 3 ปีนายเอกก็จะมีอายุเป็น 2 เท่าของนางสาวเอม เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือข้อ y ส่วน 3 ข้อกอไก่นั่นเองนะคะ